แคทลียาบานแล้วค่ะ มาชมที่สวนบ้านติ๊กได้เลยนะคะ ความสวยของแคทลียานี้จะมีความโดดเด่นในด้านของขนาดของดอกและก็สีของเขานะคะ ฟอร์มกอใหญ่ๆที่สวยเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับติ๊กเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาชมกล้วยไม้แคทลียา ดอกกำลังบาน ออกมาอย่างสวยเลยนะคะ เชิญมาชมกันเลยค่ะ กล้วยไม้แคทลียา ในสวนบ้านติ๊กเองค่ะ ดอกกำลังบานออกมา สีสวยมากเลยนะคะ สำหรับดอกกล้วยไม้แคทลียาจะมีช่อที่มีขนาดใหญ่ การบานของแคทลียานี้หนึ่งซองก็จะมีอยู่สองดอกนะคะ สำหรับกล้วยไม้แคทลียาในดอกกระถางนี้ ชมความสวยงามของแคทลียา ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ อากาศกำลังเย็นๆเลยค่ะช่วงนี้ ลำต้นเขามีความสมบูรณ์ การแทงช่อดอกของเขาก็มาเลยนะคะ ลำต้นสมบูรณ์ การแทงช่อดอกของเขาก็ออกมาสวยงามเลยค่ะ กล้วยไม้แคทลียาในกระถางนี้ จะมีการบานอย่างไม่เต็มที่ดอกก็จะมีลักษณะที่ใหญ่นะคะ ถ้าบานเต็มที่ดอกก็จะใหญ่ มีลักษณะที่ใหญ่เลยนะคะ การแทงช่อดอกของกล้วยไม้แคทลียาในช่วงฤดูกาลนี้ก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะคะ แล้วแต่ช่วงฤดูกาลสายพันธุ์ของเขา การแทงช่อดอกสมบูรณ์ของต้น ดอกก็จะออกมาให้ชมอย่างสวยงามเลยนะคะ ความโดดเด่นของกล้วยไม้แคทลียา ชนิดพันธุ์นี้จะมีขนาดดอกที่ใหญ่ แล้วก็การแทงดอกช่อดอกก็จะเยอะนะคะ เลยทำให้มีความสวยงามและก็โดดเด่น สีสดใสสวยงาม ที่สวนบ้านติ๊กก็มี หลายกระถางเลยนะคะสำหรับแคทลียา ในฟอร์มกอที่ใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกอที่มี ขนาดใหญ่ กอใหญ่ๆยังไม่ได้แบ่งขยายปลูกอันนี้ก็กอใหญ่เลยอะค่ะ กอใหญ่ๆลักษณะอย่างนี้ถ้าเราแบ่งปลูก การพา ลูกลำของหน่อ เราก็จะได้ แบ่งได้สักประมาณอีกสองกระถางได้นะคะ อันนี้ก็กอใหญ่เลยนะคะฟอร์มกอของเขา แคทลียากอใหญ่ๆดอกบานออกมาให้เห็น มีความสวยงาม ติ๊กพาทุกท่านมาชม ความสมบูรณ์ของต้นและก็ดอก ความสมบูรณ์ก็จำเป็นมากเลยนะคะ ในการแทงช่อดอกของกล้วยไม้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติ๊กด้วยนะคะแล้วมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ